สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาพบกันอีกครั้งนะคะกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์น่ารู้ by ครูแยมมี่ค่ะ ครูชื่อ Varinthara Ngernyen นะคะ วันนี้เนื้อหาวิทยาศาสตร์ของเราจะเรียนเรื่องอะไรติดตามชมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าเซลล์คืออะไร เซลล์คือหน่วยย่อยพื้นฐานที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจประกอบขึ้นจากเซลล์เพียงหนึ่งเซลล์ ยกตัวอย่างเช่น อะมีบา พารามีเซียมนะคะ จึงทำให้มีขนาดเล็กและมีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อน แต่สิ่งมีชีวิตบางชนิดก็อาจประกอบขึ้นจากเซลล์จำนวนมาก โดยมีโครงสร้างและหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของอะมีบาแล้วก็พารามีเซียมค่ะ ส่วนเซลล์ที่มีจำนวนมากนะคะก็คือ เซลล์ของมนุษย์ของสัตว์แล้วก็ของพืชค่ะ ลักษณะโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดทั้งพืชและสัตว์ประกอบด้วยหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือเซลล์ แต่รายละเอียดของเซลล์แตกต่างกัน เช่น เซลล์พืชมีผนังเซลล์เพื่อให้ความแข็งแรง แต่เซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์ เซลล์พืชมีคลอโรพลาสต์เพื่อใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่เซลล์สัตว์จะไม่มีคลอโรพลาสต์ เซลล์ส่วนใหญ่ของพืชมีลักษณะคงรูปและมีรูปร่างเป็นเหลี่ยม ส่วนเซลล์ของสัตว์จะมีลักษณะไม่คงรูปและมีรูปร่างค่อนข้างกลมรีนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของเซลล์พืชและก็เซลล์สัตว์ค่ะ วันนี้คุณครูมีรูปแบบจำลองมาด้วยนะคะ ถ้ามีลักษณะกลมหรือว่ารีเขาเรียกว่า เซลล์สัตว์ค่ะ หรือเซลล์ animal ถ้าสมมุติว่ามีลักษณะเป็นเหลี่ยมนะคะ ก็คือเซลล์พืช นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ส่วนประกอบของเซลล์พืชนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ผนังเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ คลอโรพลาสต์ ไมโทคอนเดรีย ไซโทพลาซึม กอลจิคอมเพล็กซ์ ไรโบโซม นิวเคลียส แล้วก็เยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ ส่วนประกอบของเซลล์สัตว์นะคะ ประกอบไปด้วย เยื่อหุ้มเซลล์ ไซโทพลาซึม ไมโทคอนเดรีย กอลจิคอมเพล็กซ์ ไรโบโซม นิวเคลียส แล้วก็เยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ ส่วนประกอบและหน้าที่สำคัญของเซลล์นะคะ 1. ผนังเซลล์ เป็นเยื่อหุ้มผิวด้านนอกสุดของเซลล์พืช ประกอบไปด้วยสารพวกเซลลูโลสเป็นหลัก ทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงและห่อหุ้มป้องกันอันตรายให้แก่เซลล์พืชค่ะ 2. เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์เป็นเยื่อบางๆ ประกอบด้วยโปรตีนและลิพิด ทำหน้าที่ห่อหุ้มเซลล์และควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้าออกจากเซลล์มีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน 3. โปรโทพลาซึม เป็นส่วนประกอบทั้งหมดภายในเยื่อหุ้มเซลล์ มีลักษณะเป็นของเหลว เรียกไซโทพลาซึม ส่วนประกอบอื่นๆ เรียกว่าออร์แกเนลค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เรียกว่าโปรโทพลาซึม ก็คืออยู่ตรงชั้นถัดเข้าไปนี่ค่ะ จากเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไป 4 ก็คือไซโทพลาซึมนะคะ ภายในไซโทพลาซึมจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. ไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียทำหน้าที่เกี่ยวกับการสลายสารอาหารเพื่อให้พลังงานแก่เซลล์ ถ้าเปรียบไมโทคอนเดรียก็คือเปรียบเสมือนโรงงานไฟฟ้านะคะ ที่จะทำหน้าที่กระจายพลังงานให้แก่เซลล์นะคะ 2 ก็คือคลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์จะพบเฉพาะในเซลล์พืช มีสารพวกคลอโรฟิลล์ คลอโรพลาสต์เป็นแหล่งที่เกิดจากการสังเคราะห์ด้วยแสง 3 ก็คือไรโบโซม ไรโบโซมเป็นแหล่งที่มีการสังเคราะห์โปรตีนนะคะ 4 กอจิคอมเพล็กซ์ กอจิคอมเพล็กซ์ทำหน้าที่สร้างคาร์โบไฮเดรตที่รวมกับโปรตีนนะคะ 5 ก็คือเซนทริโอ เซนทริโอมีหน้าที่เกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ ส่วนสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ เห็นหรือเปล่า เรียกว่าไมโครทิวบูลค่ะ เขาจะทำหน้าที่ในการสร้างความแข็งแรงให้แก่เซลล์นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเซลล์ค่ะ 6 ก็คือแวคิวโอ แวคิวโอทำหน้าที่เก็บน้ำและสารต่างๆภายในเซลล์ค่ะ 5 ก็คือนิวเคลียสค่ะ นิวเคลียสเป็นโครงสร้างที่อยู่ตรงกลางของเซลล์ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตโดยทั่วไปมีนิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ ร่วมกับไซโทพลาซึม การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ควบคุมการสังเคราะห์สารประกอบของเซลล์ นิวเคลียสประกอบไปด้วยเยื่อหุ้มนิวเคลียส เป็นเยื่อบางๆที่มีรูเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไปนะคะ จุดๆๆตรงนี้ เพื่อให้สารต่างๆผ่านเข้าออกระหว่างของเหลวภายในเซลล์เรียกว่านิวคลีโอพลาซึม กับของเหลวภายนอกเซลล์ ขอโทษค่ะ จากของเหลวภายนอกนิวเคลียสในเซลล์เรียกว่าไซโทพลาซึม โดยวิธีการแพร่ค่ะ ข้างนอกนี่คือไซโทพลาซึมนะคะ ส่วนข้างในก็คือนิวคลีโอพลาซึมค่ะ โดยจะผ่านเข้าออก กันโดยวิธีการแพร่นะคะ เซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์พืชประกอบไปด้วยผนังเซลล์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสารพวกเซลลูโลส มีไซโทพลาซึม นิวเคลียส ไมโทคอนเดรีย คลอโรพลาสต์ คลอโรฟิลล์ และแวคิวโอลค่ะ ส่วนเซลล์สัตว์นะคะ จะไม่มีผนังเซลล์ มีเยื่อหุ้มเซลล์ห่อหุ้ม โปรโตพลาซึมมีส่วนประกอบและโครงสร้างต่างๆ เช่น ไซโทพลาซึม นิวเคลียส ไมโทคอนเดรีย แต่เซลล์สัตว์จะไม่มีคลอโรพลาสต์นะคะ นี่ก็คือตารางการเปรียบเทียบส่วนประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เพื่อที่ เราจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะคะ ส่วนประกอบก็คือ รูปร่างของเซลล์ ของเซลล์พืชจะเป็นเหลี่ยม เซลล์สัตว์จะเป็นวงกลมหรือวงรี ผนังเซลล์ เซลล์พืชจะมีผนังเซลล์ แต่เซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์จะพบทั้งเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์ ส่วนคลอโรพลาสต์จะพบในเซลล์พืชแต่ไม่พบในเซลล์สัตว์ ไรโบโซมจะพบทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ แวคิวโอล ในส่วนของเซลล์พืชจะมีขนาดใหญ่เรียกว่า sap vacuole ส่วนเซลล์สัตว์จะมีขนาดเล็กเรียกว่า food vacuole ค่ะ ความแข็งแรงเซลล์พืชจะแข็งแล้วก็คงรูปได้ ส่วนเซลล์สัตว์จะอ่อนนุ่ม ไลโซโซมจะไม่พบในเซลล์พืช แต่จะพบในเซลล์สัตว์ เซนทริโอลจะไม่พบในเซลล์พืช แต่พบในเซลล์สัตว์ ไมโทคอนเดรียจะพบทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ กอลจิบอดี้พบทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ร่างแหเอนโดพลาซึมจะพบทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ นิวเคลียสในเซลล์พืชจะอยู่ทางด้านข้างเซลล์ ส่วนในเซลล์สัตว์จะอยู่ตรงกลางเซลล์ค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาถึง ช่วงสุดท้ายนะคะของห้องเรียนวิทยาศาสตร์น่ารู้ by ครูยัมมี่แล้วนะคะ ก็คือ post test ของเรา วันนี้ครูจะมี post test มาให้เราทำด้วยกันก็คือ2ข้อนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ข้อสอบเนี่ยจะยากง่ายเพียงใดนะคะ แล้วก็เป็นข้อสอบที่ พบบ่อยนะคะ ออกบ่อยนั่นเองนะคะ ก็คือเรามาดูกันเลยค่ะ คำถามจะมีอยู่ว่านะคะ องค์ประกอบของเซลล์ในข้อใดพบในเซลล์พืชเท่านั้นค่ะ ฟังคำถามอีกรอบนะคะ องค์ประกอบของเซลล์ในข้อใดพบในเซลล์พืชเท่านั้นกอไก่แวคิวโอลขอไข่ไรโบโซมคอควายผนังเซลล์งองูกอจิบอดี้ค่ะ คิดออกกันไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถ้าเมื่อกี้ฟังก็จะสามารถ นึกได้อยู่นะคะ เพราะว่าข้อนี้จะเป็นข้อสอบที่สามารถที่พบได้บ่อยนะคะ คำตอบก็คือ คอควายผนังเซลล์นั่นเองค่ะ ผนังเซลล์มีหน้าที่อะไรคะ ก็คือมีหน้าที่ทำให้เซลล์พืชเนี่ยคงรูปร่างอยู่ได้นะคะ ข้อต่อไป ส่วนใดของเซลล์ทำหน้าที่สร้างอาหารให้แก่พืชค่ะ ฟังคำถามอีกรอบนะคะ ส่วนใดของเซลล์ทำหน้าที่สร้างอาหารให้แก่พืชกอไก่นิวเคลียส ขอไข่เยื่อหุ้มเซลล์ คอควายคลอโรพลาสต์ งองูผนังเซลล์ค่ะ คิดออกกันไหมคะ คำตอบก็คือ คอควายคลอโรพลาสต์ค่ะ มีใครทำได้กี่ข้อคะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์น่ารู้ by คุณครูแยมมี่นะคะ หวังว่า นักศึกษาทุกคนนะคะจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย